ที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่บางใหญ่นนทบุรี มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อนายสนอง นายสนองเนี่ยอายุไม่น่าเกิน50 ปี แต่ว่าหัวล้านชนิดเกลี้ยงเกลาเลย หน้าตาก็ดูเทอะทะบูดเบี้ยว เหมือนกับไม่ใช่ใบหน้ามนุษย์ ดูน่าเกลียดน่ากลัว เข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่ามันเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น เป็นหน้าที่ย่อยยับยังไงไม่รู้ แม้แต่ตาทั้งคู่ก็บิดเบ้เฉไปมองไม่ตรงทิศตรงทาง นายสนองนี่ แวะไปซื้อของที่ร้านค้าใหญ่ในหมู่บ้านซื้อเหล้าบุหรี่น้ำแข็งโซดาแล้วก็หิ้วกลับบ้าน แกอยู่คนเดียวอยู่มานานหลายปีละ เมียจากไปแล้วไปไหนก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้ด้วย อ้าวแล้วลูกล่ะไม่มีเขาไม่มีลูก เด็กๆที่เคยมาอยู่3 คนนะไม่ใช่ลูกเขาอะแต่ว่าเป็นลูกติดเมีย ก็เลยรู้กันว่าเมียเขาเนี่ยเป็นแม่ม่ายมีเรือพ่วง สมัยที่ยังอยู่ด้วยกันกับเมียเขานั่นนะ ทุกวันนี้เขาไม่ได้ทำงานแต่ก่อนนี้เขาทำงานอะไร ชาวบ้านก็พูดกันบอกเขาหากินไม่ค่อยดีนักนายสนองเนี่ย ที่ว่าไม่ดีก็เพราะมันเป็นงานที่ไม่น่าเรียกว่างาน คือเขาเป็นพวกต้มตุ๋นหลอกลวงให้คนอื่นเข้าใจผิดแล้วก็เอาเงินเอาทรัพย์สินต่างๆนานาอะไรทำนองเนี้ย เคยเปิดสำนักงานส่งคนไปทำงานต่างประเทศเปิดแล้วก็ปิด ปิดเชิดเงินหลอกขายของไม่มีคุณภาพบ้าง เขาปิ้นปล้อนหลอกลวงแม้แต่กับญาติญาติของตัวเองคนแถวแถวบ้านเขาคนที่ใกล้ชิดเขาเขาก็ไม่ละเว้น หลอกหมด แล้วเขาก็ติดการพนันงอมแงมเล่นหลายอย่าง อาจจะเกือบทุกอย่างเลยล่ะ ที่เรียกว่าเป็นการพนันเนี่ย เพราะฉะนั้นคนเราลองมันติดไอ้พันอย่างเงี้ยก็เลยต้องการเงินมากๆต้องการบ่อยๆ ก็เพราะว่าเขาเล่นไม่เคยได้มีแต่เสีย นายสนองนี่กำพร้าพ่อแม่ ลุงเป็นคนเลี้ยงดูมา อดอยากมาตั้งแต่เด็ก ลำเค็ญลำบากมามากโดนคนอื่นเล่นงานมาเยอะโดนแกล้งโดนเกเร อันนี้ก็คงทำให้เขาคิดแค้นคนรอบข้างที่ทำกับเขา ถึงได้หาทางแก้แค้นเอาคืนนะที่ได้หลอกที่ได้โกงให้อยู่เรื่อย นายสนองมีเมียหลายคนอยู่กันไม่ยืด เพราะพอฝ่ายผู้หญิงรู้ว่าเขาเป็นไอ้ตัวแสบส่วนใหญ่ก็ไม่อยู่ด้วยแล้วเพราะกลัวอันตราย มีบางคนที่เข้าแก๊งด้วยก็อยู่กันยืดหน่อย เสร็จแล้วเขาก็ไปหาเมียใหม่ คนเก่าไปคนใหม่มาก็หมุนเวียนเปลี่ยนทดแทนกันอยู่อย่างเงี้ย พูดถึงความรับผิดชอบเนี่ย นายสนองไม่มีให้พวกหล่อนหรอก ก็เหมือนว่าไม่มีความผูกพันอะไรกันแต่ก็แปลกที่เขาไม่มีลูกกับผู้หญิงคนไหนแม้แต่คนเดียว อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นหมันก็นับว่าดีถ้าลูกเกิดมานี่เด็กคงจะลำบากหน่อย นายสนองเปลี่ยนที่อยู่บ่อยมาก ไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองเช่าเขาตลอดย้ายไปจังหวัดโน้นย้ายไปจังหวัดนี้อยู่ที่นั่นทีอยู่ที่นี่หน่อยอยู่ไปทั่ว ไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง มันจำเป็นที่เขาจะต้องย้ายต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าเขาหาเงินด้วยวิธีการไม่บริสุทธิ์นี่ โดนจับก็หลายหนแต่ก็ไม่เข็ดไม่จำกลับยิ่งทำผิดมากขึ้น ครั้งหนึ่งเขาได้เมียรวย เหมือนกับตกถังข้าวสารเลยเชียวแหละ แต่ชั่วไม่กี่เดือนเขาก็กระเด็นออกมาจากบ้านหลังใหญ่ เพราะว่าพ่อตารู้ธาตุแท้เขาก็ไม่เอาไว้สั่งคนจัดการ ทำเอาเขาเกือบจะเสียโฉมหน้าตาแหกแตกยับไปหมดเนื้อตัวฟกช้ำดำเขียวบวมปูดนะยังดีที่ไม่ตาย เอาแค่สั่งสอนแต่ว่ามันคงจะหนักไปหน่อย ทีนี้นายสนองก็เลยไม่กล้ากลับไปตอแยกับลูกสาวเขาอีกต้องทำตัวให้เหมือนกับหายสาบสูญไปเลยเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง เขาเคยไปเที่ยวป่ากับเพื่อนคนหนึ่งแล้วเพื่อนคนนั้นก็หายไป มีคนพูดว่าเขาอาจจะฆ่าหมกป่าไปเสียแล้ว แต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไร แต่ว่าเพื่อนคนเนี้ยเป็นคนให้นายสนองยืมเงินก้อนใหญ่แล้วเขาก็ไม่มีใช้คืน มันก็เลยอาจจะเป็นการฆ่าล้างหนี้ให้มันจบๆไป ญาติญาติคนตายเขาก็พยายามสืบหานะ ก็ไม่พบไม่ได้เบาะแส เขาอ้างว่าเข้าป่าแล้วก็เดินหลงไปคนละทางเขาเองก็เกือบเอาตัวไม่รอดนะเขาว่าอย่างนั้น นายสนองนี่เคยเลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่งมันรักเขามากดีใจกระโดดเกาะเวลาที่เขากลับเข้าบ้านเนี่ยมันมักจะอยู่กับเขาไม่ยอมห่างเลยเชียว เขาเรียกมันว่าไอ้กี้ไอ้กี้ เสร็จแล้ววันหนึ่งไอ้เจ้าหมาสีขาวที่ชื่อไอ้กี้เนี่ยก็ตาย ตายอย่างที่ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไร คนข้างบ้านได้ยินเขาบ่นบอกรำคาญชิบหายได้หมาระยำเนี่ยตามกูอยู่ได้จะไปไหนก็ไม่ไป เขาบ่นอยู่ไม่กี่วันหลังจากนั้นไอ้กี้ก็ตาย ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรให้มันกินแต่เขาไม่ได้ทุบตีมันแน่เพราะว่าไม่มีใครได้ยินเสียงร้องอย่างเจ็บปวดของมันเลยมันตายเงียบๆเขาขุดหลุมฝังมันที่หลังบ้านเพื่อนบ้านเห็นชะโงกข้ามรั้วถาม ว่ามันเป็นอะไรตายเขาก็ตอบเสียงอูอีอูอีในลำคอฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็ก้มหน้าก้มตาขุดหลุมต่อไป ฝังมันแล้วเขาก็ย่ำเหยียบดินตรงนั้นล้างมือแล้วก็กลับเข้าบ้าน เขาเลี้ยงหมาก็เพราะเขาอยากมีเพื่อนช่วงนั้นชีวิตเขาตกต่ำไม่มีผู้หญิงคนไหนผ่านเข้ามาแก้เหงาเขาอยู่ตัวคนเดียว เขาก็เลยไปหลอกคนรู้จักกันว่าเขาเน่ะเป็นคนรักหมา แล้วหมาที่เคยเลี้ยงไว้มันตายเขารักมันมากเขาอยากจะเลี้ยงหมาแต่ก็กลัวจะต้องจากมันไปอีกเขาเหงาเหลือเกิน อยากจะลองเลี้ยงดูอีกสักตัวเขาก็ให้มันมาได้ไอ้กี้มาเลี้ยงดูมันดีจนกระทั่งมัน รักเขาไว้วางใจเขาแต่แล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย เขาได้ไอ้กี้ มาเลี้ยงดูจนกระทั่งมันตายจากไป บ้านหลังที่เขาอยู่ปัจจุบันนี้เป็นบ้านเช่าเป็นทาวน์เฮาส์หลังเล็กๆจริงๆแล้วเขาย้ายมาหลายหลังแล้ววนเวียนไปหมู่บ้านโน้นหมู่บ้านนี้ซอยโน้นบ้างซอยนี้บ้าง เพราะว่าหมู่บ้านนี้มันกว้างคนอยู่กันหลายพันครอบครัว เขาเคยข้องเกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งบ้านติดกันบ้านนั้นอยู่กัน3คนแม่ลูก พ่อแม่ลูก3คน ฝ่ายชาย ที่เป็นพ่อบ้านนะเป็นคนที่เหมือนกับไม่ค่อยเต็มจนคนเขาเรียกไอ้ติงตองหรือตาติงตองเนี่ย แต่งเนื้อแต่งตัวธรรมดาธรรมดาออกจะมอซอซะด้วยซ้ำ เมียเขาก็เหมือนกันนะหน้าตาท่าทางซื่อๆชาวบ้านเลยแหละ ก็มีลูกชายคนหนึ่งเป็นเด็กฉลาดไอ้เจ้าเด็กคนนี้อายุ ประมาณสัก10 ขวบนะเป็นเด็กไม่ชอบขี้หน้านายสนองนี่อย่างมากเลยเพราะว่า ไม่ไว้ใจเขา ครอบครัวนี้อยู่กันอย่างธรรมดาธรรมดาเป็นแบบผ้าคีริ้วห่อทอง เพราะว่าฝ่ายชายมีเงิน ได้มรดกมาเยอะ เป็นมรดกตกทอดมาจากพ่อแม่ขายที่แบ่งเงินกันในบรรดาพี่น้อง เขาได้น้อยที่สุดแต่ก็ได้มาตั้ง5 ล้านไม่ได้บอกให้ใครรู้แต่ก็มีคนรู้จนได้ นายสนองนี่ก็คนหนึ่งละที่รู้ แล้วก็บังเอิญได้บ้านเช่าหลังที่อยู่ติดกันนี่มันก็เหมาะสิ นายสนองก็หลอกขอยืมเงินได้เป็นล้านๆโดยวิธีการคุยว่าตัวเองมีมรดกหลายสิบล้านแต่ยังขายไม่ได้ มันติดขัดเรื่อง พี่ๆน้องๆอยู่เล็กน้อยทีนี้เงินขาดมือขอยืมก่อนเถอะแล้วพอขายมรดกได้จะใช้คืนให้เป็น2 เท่าว่าอย่างนั้น เงินก็ถ่ายเทไปเข้ากระเป๋าเขาสิ ทีนี้ไอ้เจ้าลูกชายที่ว่า10 ขวบนี่แอบได้ยินเรื่องราวต่างๆเด็กก็เลยโทรไปบอกลุง ว่าพ่อแม่ให้เงินนายสนองยืมไปลุงก็มาลงเลงจัดการ นายสนองก็เผ่นหนีหายเงียบไปหลายปี ตาติงต้องนี่เสียใจทนอยู่ต่อไปไม่ไหวเสียดายเงินที่เสียไปก็เลยป่วยตาย เหลือเมียกับลูกชายก็รู้สึกอับอายเพื่อนบ้านขายบ้านย้ายไปอยู่ที่อื่น แต่ข่าวว่าไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนลุงของเด็กนะเอาไปอยู่ด้วย ส่วนนายสนองหลังจากหายไปหลายปีวันหนึ่งก็ย้อนกลับมาเช่าบ้านอยู่ในหมู่บ้านนี้อีก เขาก็ยังคงหากินต้มตุ๋นต่อไปแต่ว่าไม่ได้ทำกับคนในหมู่บ้านนะไปหากินที่อื่น ก็มีบ้างที่คนในหมู่บ้านโดนก็คือย้ายหนีไม่จ่ายค่าเช่า ย้ายจากซอยนี้ไปซอยโน้น เจ้าของบ้านเก่าไปตามทวงก็ผัดผ่อนไปเมื่อโน่นเมื่อนี่ทวงถามจนเบื่อหน่ายอายหน้ากันไปเองก็ไม่อยากจะทวง ก็โดนแบบนี้กันหลายหลัง วันหนึ่งเขาไปเช่าบ้านตาแก่คนหนึ่งอยู่ ตาคนนี้เป็นข้าราชการเกษียณละมีบ้านในคนเช่า 2-3 หลังมีเงินเก็บแกอยู่คนเดียว ลูกหลานมีหลายคนแต่ว่าไปอยู่ที่อื่นกันหมดหลายๆอาทิตย์จะกลับมาเยี่ยมแกสักทีหนึ่ง แกอยู่ได้แกแข็งแรงอยู่คนเดียวได้สบายออกกำลังอยู่เสมอ นายสนองก็ไปตีสนิทแกจนแกไว้วางใจเข้านอกออกในที่บ้านของแกนั่นแหละ เขาก็ไปคุยกับแกอยู่เป็นช่วงช่วงจนในที่สุดก็เอ่ยปากเรื่องทำธุรกิจ ชักชวนหว่านล้อมให้ลุงแกเข้าหุ้นส่วนร่วมลงทุนด้วยแกก็หลงเชื่อ เสียเงินให้เขาไปสัก 300,000 ได้มั้ง รับเงินแล้วมันก็โบยบินหายเข้ากลีบเมฆไปเลย ลูกหลานแกตามหายังไงก็ไม่เจอไม่ได้ข่าวแจ้งความตำรวจติดตามก็ไม่พบ หายตัวไปเงียบจริงๆเลย ไม่รู้ไปหลบซ่อนใช้เงินที่หลอกไปได้อยู่ที่ไหน ตาคนนั้นก็เสียใจเสียดายเงินทองที่เสียรู้ให้เขาไปแกแค้นมากเลยแกประกาศจะฆ่าถ้าเจอตัวเขานะ แต่ก็น่าสงสารแกที่แกไม่มีโอกาสอยู่จนพบเห็นเขาย้อนกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านอีกเพราะว่าหลังจากนั้นไม่ถึง2 ปี ตัวตาแก่นี่ก็ลื่นล้มในห้องน้ำหัวฟาดพื้นอยู่โรงพยาบาล 3-4 วันก็หมดลมหายใจ นายสนองก็ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านอีกทีแต่ก็ไม่มีใครทำอะไรเขา แล้วก็จำเขาเกือบไม่ได้ในสภาพที่เขาเดิมหายไปเหลือแต่ใบหน้าหัวหูที่ดูแตกต่างจากเดิมราวกับคนกับผีเนี่ย เขาไปทำอะไรมาถึงหน้าตาเปลี่ยนไปอย่างนั้น ไปผ่าตัดแปลงโฉมมาหรือยังไงเรื่องนี้ทีแรกไม่มีใครรู้เลยว่าเขาไปทำอะไรมา เพราะว่าตอนที่เขากลับมาเนี่ยเขามาพร้อมกับเมียของเขาแล้วก็เด็กๆอีก3 คนมาเช่าบ้านอยู่กันมีเงินทองใช้แต่ไม่ได้ทำงานอะไร ลือกันว่าเมียเขาเป็นแม่ม่ายทรงเครื่อง ได้เงินก้อนมาจากผัวเก่าตกทอดมาถึงหล่อน ก็เลยได้ใช้สอยเงินที่ผัวเก่าหาไว้ให้สบายมือไป เด็กๆมาอยู่กันไม่ถึงปีก็ไปอยู่ที่อื่นเพราะว่าปู่ย่าของเด็กมารับไปอยู่ด้วย เพราะว่าอยู่บ้านนี้กับพ่อเลี้ยงเนี่ยพวกเขาไม่ไว้วางใจเนื่องจากเป็นเด็กผู้หญิงทั้ง2 คนด้วยกัน ปีถัดมา เมียเขาก็หายตัวไปไม่มีใครรู้ว่าหายไปยังไงแต่เกรงกันว่าหล่อนจะโดนฆ่าเพราะว่าก่อนหายตัวไปมักจะมีปากเสียงเถียงกันเอตโรลั่นบ้านอยู่บ่อยๆหล่อนหายไปเป็นปีเสร็จแล้วก็โผล่มาก็เลยโล่งอกว่า หล่อนยังไม่ตายนะ มาอยู่ 2-3 วันแล้วก็ไป แต่ว่ามาคราวนี้แอบเปิดเผยว่าใบหน้าของเขาไปโดนอะไรมาถึงได้อัปลักษณ์อย่างนี้ บอกว่าโดนมือดีมันกรีดเฉือนเกือบจะคว้านควักลูกตาในช่วงที่เขาหนีไปหลบซ่อนอยู่ทางภาคใต้แล้วก็ไปเที่ยวหลอกเขาอีกอะ รอดชีวิตมาได้ก็บุญแล้ว นายสนองนะนายสนองในที่สุดเวรกรรมก็ต้องสนองตัวแกจนได้นั่นแหละ บาปจริงๆคนชั่ว เดี๋ยวพักสักครู่ครับ ครูน้อยนี่แกเป็นคนจังหวัดราชบุรีครับ แกเล่าให้ผมฟังว่าเมื่อสมัยที่แกเป็นเด็ก แกดื้อเอาเรื่องเลย แถมยังไม่ค่อยจะกลัวอะไรเอาซะง่ายๆซะด้วย แม้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะบอกผีหลอกอย่างนั้นผีหลอกอย่างนี้แกก็ฟังไว้ไม่เคยนึกกลัวอะไรจริงจังสักที ค่ำๆมืดๆนี่ครูน้อยเดินไปไหนมาไหนคนเดียวได้เสมอไม่ต้องมีเพื่อนหรือว่าใครไปด้วย ไม่กลัวอะไร แต่แปลกถ้ามีใครมาบอกว่าลุงมงมาแล้วโอ้โหทีเนี้ยไม่ฟังเสียงแล้ววิ่งไม่คิดชีวิตเลย ขนาดกำลังนั่งกินข้าวอยู่บนบ้านก็จะลุกขึ้นวิ่งหนีเข้าไปในห้องปิดประตูลงกลอนอย่างดีทีเดียว ก็เพราะว่าลุงมงคนที่ว่าเนี่ยสารรูปแกน่าเกลียดน่ากลัวยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ในความรู้สึกของครูน้อยนะ แต่ถึงกระนั้นก็ไม่เคยสนใจที่จะถามไถ่ประวัติความเป็นมาของแกจากใครเลยทั้งนี้ก็เพราะกลัว ก็สรุปเอาง่ายๆว่าไม่อยากเห็น ไม่อยากได้ยินคำว่าลุงมงเลยเพราะว่าเห็นแกทีไร แทบจะจับไข้หัวโกรนทุกที ลุงมงแกก็ไม่ใช่ญาติโกโหติกากับครูน้อยแต่ว่าทุกคนในหมู่บ้านเขาพากันเรียกแกว่าลุงมง ก็เลยเรียกตามไปด้วย จนกระทั่งครูน้อยเนี่ยเรียนจบชั้นประถมปีที่4ตอนนั้นประมาณปี 2500 พ่อของแกก็เสียชีวิตลง ประเพณีทางบ้านก็คือหมายถึงว่าดั้งเดิมเนี่ยแกเป็นคนอีสานแต่ว่าแกมาอยู่ราชบุรี ประเพณีอีสานถ้าหากว่าพ่อแม่เสียชีวิตลงไปลูกที่เป็นชายพอที่จะบวชได้ก็ต้องบวชเป็นสามเณร เขาเรียกกันว่าบวชจูง ก่อนที่จะเคลื่อนศพพ่อลงจากบ้านไปเผาที่ป่าช้าก็ต้องให้ลูกเนี่ยบวชซะก่อน แล้วก็จับด้ายสายสิญจน์ที่ผูกติดกับโลงศพเนี่ยเดินนำหน้าร่วมกับพระสงฆ์สามเณรที่ไปมาติกาบังสกุล ไปสู่เชิงตะกอนที่ป่าช้าเรียกกันว่าบวชจูงนะ คือเชื่อกันว่าจูงบิดามารดาไปสู่ทางสวรรค์ ครูน้อยเองเมื่อพ่อเสียชีวิตลงไป แม่และปู่ย่าตายายก็ลงมติ ให้ครูน้อยเนี่ยบวชจูงพ่อ ก็ตอบตกลงทันทีเพราะว่าเรียนจบป.4 แล้วไม่มีปัญหาอะไร ประเพณีการบวชนี่มีกำหนด3วันก็สึกได้ ถ้าไม่สึกก็บวชต่อไปได้ ครูน้อยก็ไม่รู้ว่า คิดอะไรพอบวชครบกำหนด3วันแล้ว แม่กับญาติญาติก็มาถามว่าน้อยจะสึกไหมลูก ครูน้อยก็บอกว่าไม่สึก แม่กับญาติญาติก็พากันดีอกดีใจต่างก็อนุโมทนาสาธุ ในการบวชของแก เมื่อครูน้อยเป็นสามเณรอยู่วัดก็บำเพ็ญเพียรปฏิบัติในศาสนกิจตามโอวาทของหลวงปู่อุปัชฌาย์ ที่พร่ำสอนทุกเช้าทุกเย็น ก็คิดว่าอยู่ในวัดเราคงจะไม่เห็นหน้าลุงโมงอีกเป็นแน่ที่ไหนได้กลับเจอหนักเข้าไปอีก เพราะว่าทุกวันพระลุงโมงแกจะพยุงไม้เท้าคู่ชีพ แล้วพาตัวเองเดินสเปะสปะเงอะเงอะงะงะ มาหาหลวงปู่อุปัชฌาย์ที่วัดเป็นประจำ แกมาทีไรครูน้อยก็ต้องเข้าห้องปิดประตูเหมือนคราวที่เป็นฆราวาสทุกที หรือไม่ก็หาทางหลบหนีไปอยู่กุฏิอื่นที่ไกลๆจากลุงมง ลุงมงไปที่กุฏิหลวงปู่ ซึ่ง ครูน้อยเป็นสามเณรน้อยอุปถากหลวงปู่อยู่ที่นั่น ก็เห็นหน้าลุงมงไปวัดอยู่หลายเดือนก็ยังไม่วายหวาดกลัว แต่ก็บอกไม่ถูกว่ากลัวแกทำไม จนกระทั่งเกือบปีเห็นจะได้ หลวงปู่ก็สามารถทำให้ความหวาดกลัวของครูน้อยที่มีต่อลุงมงนั่นเหือดหายไปโดยสิ้นเชิง เหลือแต่ความเวทนาสงสารเข้ามาแทนที่อย่างเปี่ยมล้นในหัวใจ เพราะว่าได้รายละเอียดจากการให้โอวาทของหลวงปู่ หลังจากทำวัดเย็นเสร็จเย็นวันหนึ่งซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันที่พระภิกษุสามเณรภายในวัดต้องถือเป็นข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัด หลวงปู่ก็ให้โอวาทตามปกติ แล้ววันนั้นท่านก็ยกเอาเรื่องของลุงโมงมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจในเรื่องของกรรม ที่มีความโลภโกรธหลงเป็นพื้นฐานคอยบงการสนับสนุนให้ใจประกอบทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ในส่วนที่เป็นกุศลและอกุศล ซึ่งจะบังเกิดผลในลักษณะที่ต่างกัน จะช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง หลวงปู่ท่านเล่าถึงอดีตของลุงโมงเมื่อก่อนนั้น แกเป็นคนขยันขันแข็งซื่อตรงในหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือว่างานเบาลุงมงเอาได้ทั้งนั้น คนรุ่นเดียวกันนี่หาตัวจับได้ยากมาก อีกทั้งลุงมงยังเป็นคนที่มีนิสัยไม่ชอบมั่วสุมกับเพื่อนๆ แล้วก็ประการที่สำคัญก็คือลุงมงไม่ดื่มสุราไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็แล้วแต่ แต่ข้อเสียของลุงมงก็คือมักจะทำอะไรตามใจตัวเองเสมอ แล้วก็เป็นผู้ที่มีความโกรธมุทะลุดุดันสูงมาก แล้วก็แปลกจนกระทั่งอายุ40กว่าปีก็ไม่ยอมมีเมียเป็นฝั่งเป็นฝาสักที แม้ว่าญาติพี่น้องจะรบเร้าให้มีครอบครัวยังไงลุงมงก็ไม่ยอม พูดมากแกก็โมโหซะอีก พอญาติรบเร้าหนักเข้าลุงมงก็คงจะเกิดความรำคาญ ก็เลยหนีไปปลูกกระท่อมน้อยพออยู่ได้ตัวคนเดียวอยู่ในสวนข้างบ้านญาตินั่นแหละ โดยประกอบสัมมาอาชีพแบบชาวบ้านทั่วๆไปก็คือทำไร่ไถนานั่นเอง จวบจนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนลุงโมงสองคน คือลุงทองกับลุงสา สองคนนี้พากันไปมีครอบครัวอยู่ต่างถิ่น แล้วเขามาเยี่ยมลุงโมงที่บ้านเพราะว่านานทีปีหนจะได้เจอกันสักครั้งหนึ่ง ลุงโมงแกก็ดีอกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้มีโอกาสเจอกับเพื่อนเก่า ตามธรรมเนียมประเพณีมีแขกไปเยี่ยมเยือนถึงบ้านนี่คนที่เป็นเจ้าของบ้านก็จะต้องต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี ในกรณีลุงโมงนี้ก็เหมือนกัน วันนั้นลุงโมงแกเชือดไก่ตัวหนึ่งต้มเป็นอาหารต้อนรับเพื่อนรักทั้งสองคน เพราะว่าที่กระท่อมของแกน่ะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้เยอะ นอกจากไก่ก็ยังเลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้านเลี้ยงแมวเอาไว้เป็นเพื่อนเล่น พอลุงโมงเข้าครัวทำกับข้าวก็ปล่อยให้เพื่อนทั้งสองคนนั่งคุยกันคอยเวลาอาหาร ลุงโมงก็เข้าไปคลุกอยู่กับในครัว ทำกับข้าวก็คือต้มไก่ ในขณะที่กำลังสารวนอยู่กับการหาเครื่องปรุงใส่หม้อต้มอยู่เจ้าแมวคู่ทุกข์คู่ยากของลุงโมง มันก็ยังไม่ทันได้กินข้าวเหมือนกัน เห็นลุงโมงเข้าครัวทำกับข้าวมันก็เข้าไปเฝ้าวนเวียนเคล้าแข้งเคล้าขาเพื่อขอข้าวปลาอาหารจากลุงโมงซึ่งเป็นปกติวิสัยของแมวที่รักเจ้าของทั่วไป คือเวลามันหิวข้าวเนี่ยถ้าเจ้าของมันทำกับข้าวหรือว่ากินข้าว มันก็จะเข้าไปนั่งเฝ้าหรือว่าร้องขอเห็นเจ้าของหยิบโน่นหยิบนี่ใส่หม้อมันก็คิดอยู่ร่ำไปว่าเจ้าของจะหยิบมาให้มัน ถ้ามันหิวจัดบางครั้งมันจะแย่งเอามากินซะก่อนทั้งที่ เราก็ วางให้มันดีๆเนี่ย ยังไม่ทันจะวางเลยมันคว้าไปซะก่อนแล้ว ทุกครั้งเนี่ยลุงมงจะหาอะไรให้มันกินก่อนเสมอเป็นการปลอบใจไม่ให้มันรบกวนเวลาทำอาหารเพราะตามปกตินั้นลุงมงเป็นคนที่รักแมวมาก แต่วันนี้ ตอนที่เจ้าแมวที่แสนรักของลุงมงไปเคล้าแข้งเคล้าขาเพื่อขออาหารจากลุงมงด้วยความหิวนั้น กลับถูกลุงมงตีแล้วก็ตะเพิดด้วยความโมโห ถึงกระนั้นมันก็ไม่ยอมหนีห่างกลับ ร้องขอหนักเข้าไปอีก จะเป็นเพราะฤทธิ์บาปแรงบุญนรกสวรรค์อะไรดลใจก็เหลือที่จะเดา พริบตาเดียวท่ามกลางความตกตะลึงของลุงทองกับลุงสาที่คาดไม่ถึง ลุงมงก็จับเจ้าแมวตัวนั้นไว้ด้วยมืออันแข็งแรงข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็จับเอากระบวยตักน้ำ ตักเอาน้ำต้มไก่ในหม้อที่กำลังเดือดพล่านเนี่ยเทกรอกเข้าไปในปากแมว จนเลอะเทอะไปหมดทั้งปากทั้งหน้าตาแมวมันทั้งดิ้นทั้งร้องเสียงหลงไปหมด พอหนำใจแล้วลุงมงก็ปล่อยให้หลุดจากมือไปพอหลุดมือมันกระโดดพรวดเดียวชนฝาบ้านดังโครมแล้วก็ล้มลง จะเป็นเพราะมันกระโดดหนีภัยจาก น้ำร้อน มันทำให้หัวชนฝาอย่างแรงถึงกับชักดิ้นชักงอ หรือว่าเพราะมันเจ็บปวดตกใจยังไงก็ไม่รู้ก็ทำให้มันเป็นแมวเสียเส้นไปในบันดลเลย ชักกระตุกตาเหลือกถลนปากอ้าขาทั้งสี่หงิกงอ ลุงมงแกก็หันไปดูเสร็จแล้วแกก็พูดด้วยความสะใจบอกเป็นไง ซดน้ำต้มไก่อร่อยดีมั้ยวะ พอลุงทองหายตกตะลึง ลุงทองแกก็รีบลุกขึ้นไปจะเอาแมวมาพยาบาลลุงมงก็บอกไม่เป็นไรหรอกปล่อยไว้งั้นนะมันไม่ตาย แต่ลุงทองแกไม่ฟัง แกค่อยๆพยุงแมวลุกขึ้น แต่ว่าเวรกรรมแมวตัวนั้นลุกขึ้นเดินไม่ได้ซะแล้ว พอปล่อยมือก็ล้มแผลทั้งๆที่มันก็พยายามจะยันกายลุกขึ้นเดินหนีก็เดินไม่ได้ ลุกแล้วก็ล้มลุกแล้วก็ล้มสเปะสปะขาทั้งสี่หงิกงอสั่นเทิมไปทั้งตัวตาก็ถลน เสียงร้องขาดขาดหายหายเป็นที่น่าสมเพชเวทนากับลุงทองและลุงสาซึ่งเป็นเพื่อนของแกเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเพียง3 วันเจ้าแมวตัวนี้ก็จบชีวิตน้อยๆอันไร้เดียงสาของมันด้วยความหิว มันตายเพราะน้ำต้มไก่ของลุงโมง เราท่านทั้งหลายอาจจะคิดว่าเป็นการตายของสัตว์ที่ได้รับความทุกขเวทนามากนั่นเองซึ่งก็ไม่มีอะไร นะแต่จะมีอะไรหรือไม่มีนั้น เรามาดูชีวิตของลุงโมงสิว่าเป็นอย่างไรครับ เพราะว่าอีกเพียง5 วันต่อมาหลังจากที่เจ้าแมวตัวนี้ตายลง ลุงโมงก็เกิดล้มป่วยลงอย่างปัจจุบันทันด่วนทั้งที่ร่างกายก็สมบูรณ์ดีทุกอย่าง อาการป่วยของลุงโมงนั้นนับว่าแปลกประหลาดเหลือเชื่อที่สุด เวลาหลับก็มักจะมีอาการละเมอเพ้อออกมาเป็นเสียงของแมวที่ถูกน้ำร้อน พร้อมกับมีเสียงตะเพิดออกมาว่าไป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 เหมือนกับจะขับไล่อะไรสักอย่าง ซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือลุงโมงลุกเดินไปไหนมาไหนไม่ได้ บอกว่าเจ็บปวดแล้วก็ร้อนไปหมดทั้งตัว แม้แต่จะลุกไปอุจจาระปัสสาวะก็ไม่ได้ แม้ว่าญาติพี่น้องจะพยาบาลยังไงลุงโมงก็ไม่มีอาการว่าจะดีขึ้นเลย แล้ววันที่3ของการป่วยไข้ของลุงโมง ก็ทำให้ญาติพี่น้องทุกคนต้องตกตะลึงกับอาการป่วยของลุงโมงอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าลุงโมงเกิดอาการชักกระตุกอย่างแรงปากอ้าตาถลนมือเท้าหงิกงอสั่นเทิมไปหมดทั้งตัวพูดจาไม่ได้ความคำพูดก็ขาดขาดหายหายกระท่อนกระแท่น ปากบิดปากเบี้ยวน้ำตาไหลซึมอยู่ตลอดเวลา พอถึงวันที่4ก็เหมือนปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะอาการป่วยที่ว่านี่หายขาดไปเหมือนปลิดทิ้ง อาการป่วยไข้ของลุงโมงไม่มีร่องรอยเหลือเอาไว้เลยเป็นที่น่าอัศจรรย์เหลือเกิน แต่ตัวของลุงโมงนี่สิไม่ใช่ลุงโมงคนเก่าซะแล้ว กลับเป็นลุงโมงที่น่าเกลียดน่ากลัวของญาติมิตรและเด็กๆทั่วไป ถึงแกจะเดินได้ก็เดินสเปะสปะเต็มทนเวลาลงจากกระท่อมไปไหนมาไหน หมาเห็นมันก็ส่งเสียงร้องเห่า บางตัวหอนเลยนะ ส่วนวัวควายนะไม่ต้องพูดถึงพอเห็นลุงโมงแล้วมันจะแสดงอาการตื่นกลัวจนวิ่งหนีเลยนะ วิ่งปูเลงปูเลงไปอย่างเห็นได้ชัด ก็จะไม่ให้มันกลัวได้ยังไงก็ลุงโมงปากอ้าตาถลนมือเท้าหงิกงอสั่นเทิมไปทั้งตัวออกอย่างนั้น อาการป่วยไข้อย่างกระทันหันและหายไปอย่างรวดเร็วนี่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของคนทั่วไป แล้วก็ไม่มีแพทย์คนไหนจะสามารถวินิจฉัยได้ว่าลุงโมงเป็นโรคอะไร แต่ลุงทองกับลุงสาซึ่งเป็นเพื่อนแกก็บอกกับชาวบ้านบอกว่าเอ้ย กรรมทันตาไอ้โมง เวรกรรม ซึ่งสภาพการและลักษณะ อย่างที่ลุงโมงได้รับมานั้นมันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากจะเป็นเพราะผลกรรมเพียงสถานเดียว คิดดูว่าจะเป็นการยากมากที่จะปักใจเชื่อลงไปได้ แต่ก็ ต้องเชื่อว่าเป็นผลกรรมนั้นแท้ๆลุงโมงถึงต้องประสบกับความทุกข์ทรมานในปัจจุบันชาติอย่างแสนสาหัส ที่เห็นลุงโมงสเปะสปะเงอะเงอะงะงะไปวัดอยู่เป็นประจำนั้นหลวงปู่ท่านบอกว่าลุงโมงเนี่ยสำนึกในบาปกรรมที่ได้กระทำมากับเจ้าแมวตัวนั้นก็หันหน้าเข้าวัดฟังธรรมจากหลวงปู่เพื่อจะลบล้างบรรเทาความผิด เมื่อหลวงปู่ให้ศีลห้าแก่ทายกทายิกาในวันพระ แม้ว่าลุงโมงแกจะพูดได้ไม่ชัด แต่แกก็พยายามที่จะพูดอ้าปากรับศีล สำหรับจิตใจนั้นดูเหมือนจะรับรู้อย่างคนปกติทั่วๆไปซึ่งหลวงปู่ก็คอยป้อนศีลป้อนธรรมให้กับแกเป็นประจำทุกครั้งที่แกไปวัด โดยที่ไม่เคยรังเกียจเดียดฉันแต่ประการใด เมื่อครูน้อยได้ทราบเรื่องราวความเป็นมาของแกแล้วก็ได้แต่สงสารสมเพชเวทนาในตัวแก ก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องหาวิธีลดหย่อนผ่อนปรนจากการประกอบกายทุจริต คือประพฤติชั่วด้วยกายวจีทุจริตประพฤติชั่วด้วยวาจา มโนทุจริตประพฤติชั่วด้วยใจเพราะว่าทุจริตทั้งสามอย่างนี้มีอยู่สถานเดียว เป็นที่ไปก็คือไปในทางพินาศ ลุงโมงทนทุกข์ทรมานอยู่กับคำพิพากษาของกรรมนั้นเป็นเวลาต่อมาอีก5 ปี แกก็สิ้นลมหายใจ ซึ่งก็ไม่มีใครที่จะทราบได้ว่าลุงโมงแกจะพ้นไปจาก คำพิพากษาของศาลกรรมไปได้หรือไม่ทั้งในภพนี้และภพหน้าครับ